ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ให้สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมีลักษณะเฉพาะเหมาะสมกับตัวเองเพื่อการดำรงอยู่และสืบเผ่าพันธุ์ สิ่งมีชีวิตบางชนิดมีการพึ่งพาอาศัยกันอยู่ร่วมกัน ราและสาหร่ายนับเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการอยู่ร่วมกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจนเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะพิเศษเรียกว่าไลเคน ไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเกาะอาศัยอยู่ตามผิวหน้าของสิ่งต่างๆดูคล้ายกับกลากเกลื่อนแผ่นหรือฝอยที่ขึ้นอยู่ตามเปลือกไม้ใบไม้ดินก้อนหินและตามวัสดุต่างๆ โดยมีปัจจัยสำคัญขึ้นอยู่กับแสงสว่างความชื้นและอากาศบริสุทธิ์ ไลเคนแต่ละชนิดเกิดจากราหนึ่งชนิดจับคู่กับสาหร่ายอีกชนิดหนึ่ง ความหลากหลายของไลเคนแต่ละชนิดจึงขึ้นอยู่กับชนิดของราเป็นสำคัญ ผลของการอยู่ร่วมกันของราและสาหร่ายจึงทำให้เกิดโครงสร้างที่มีลักษณะเฉพาะของไลเคนขึ้น โดยทั่วไปแล้วมีการจำแนกไลเคนออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่ได้แก่ กลุ่มครัสโตสมีลักษณะเป็นฝุ่นผงคล้ายๆเกลื่อนเกาะติดกับเปลือกไม้หรือก้อนหิน กลุ่มโฟลิโอส กลุ่มนี้จะมีลักษณะคล้ายกับแผ่นใบหรือใบไม้เล็กๆแต่ไม่มีเส้นใบ กลุ่มฟรุติโคส มีลักษณะเป็นพุ่มหรือเส้นสาย บางทีชาวบ้านคนไทยก็จะเรียกว่าฝอยลม และกลุ่มสแควมูโลส มีลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆคล้ายกับเกล็ดปลา ไลเคนเติบโตได้ทุกสภาพอากาศ ตั้งแต่หนาวจัดแถบขั้วโลกจนถึงภาวะร้อนและแห้งแล้งแบบทะเลทราย รวมถึงภูมิอากาศร้อนชื้นอย่างประเทศไทยด้วย คณะวิจัยด้านชีววิทยา ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันซีบุญประกอบเป็นหัวหน้าโครงการ ได้ทำการศึกษาและวิจัยไลเคนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 จนถึงปัจจุบัน
พอดีตอนนั้นมาเป็นอาจารย์ที่รามแล้วนะคะสอน ecology นะคะมีพื้นฐานทางนิเวศ แล้วก็สนใจในเรื่องมลภาวะทางอากาศ air pollution นะคะ ก็ได้ทุนจากมหาวิทยาลัยไปเรียนต่อต่างประเทศ ก็บอกว่าจะไป แล้วก็เห็นว่ามีเรื่องไลเคนกับ air pollution กับมลภาวะทางอากาศเนี่ย ซึ่งเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยมลภาวะในทางอากาศกรุงเทพเนี่ยก็ค่อนข้างจะรุนก็เห็นชัดเจนแล้วนะคะแต่ว่าไม่เคยมีใครใช้ไลเคนกับมลภาวะทางอากาศเลย เห็นว่ามันเป็นอะไรเป็นช่องว่างในวงการวิชาการนะคะก็เลยเรียกว่ากระโดดเข้าไปทำตรงนั้น
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะศึกษาชีววิทยาของไลเคนอย่างจริงจัง ทำให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันซีบุญประกอบและคณะศึกษาค้นคว้าและวิจัยอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด นับตั้งแต่การสำรวจสายพันธุ์ไลเคน การศึกษาทางนิเวศวิทยา การเพาะเลี้ยงสายพันธุ์ราที่ก่อให้เกิดไลเคน ศึกษาการสะสมโลหะหนักในไลเคน การศึกษาสารออกฤทธิ์ทางธรรมชาติของไลเคน นอกจากนี้ยังได้เขียนเอกสารและบทความทางวิชาการที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องไลเคนอีกเป็นจำนวนมาก